ใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะพี่น้องค่ะและแล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ทำได้ค่ะพี่น้อง ใจเสาะบนเกาะนาคีติดหนึ่งในมาแรงแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็คือถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับในวงการเพลงนะคะสำหรับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะสื่อดังระดับประเทศนะคะระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะนายเอนเตอร์เทนค่ะได้ลงข่าวน้องอายสกุณาพรของเราค่ะพี่น้องคะบอกว่า อ๊ะอายสกุณาพรปล่อยซิงเกิลใหม่พุ่งแรงห้าชั่วโมงยอดทะลุ ห้าแสน วิว น่าจับตามองศิลปินตัวน้อยลูกสาวบอสนกพงศกรหัวหน้าเรือใหญ่คณะหมอลำเสียงวิหกอ๊ะอายสกุณาพรปล่อยมิวสิกวิดีโอวันแรกเพียงห้าชั่วโมง ยอดวิวทะลุ สองแสน ในห้าชั่วโมงพุ่งติดหนึ่งในมาแรงขณะนี้ซึ่งเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีแนวเพลงหมอลำผสมผสานดนตรีหลายชิ้นเรียบเรียงออกมาเป็นเพลงหมอลำที่น่าฟังพร้อมกับรักษามรดกทางวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไว้อย่างลึกซึ้งโดยเนื้อหาสอดแทรกเรื่องราวของสถานที่ในจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดุง ที่หลายคนมีความเชื่อความศรัทธาจะไปกราบไหว้ขอพรในเรื่องต่างๆว่าจังสันค่ะพี่น้องคะ กราบขอบพระคุณนายเอนเตอร์เทนด้วยนะคะที่ได้นำเรื่องราวของน้องอายสกุณาพรของเราไปลงข่าวไว้ด้วยนะคะนายเอนเตอร์เทนค่ะขอบพระคุณมากๆเลยโอ้โหต้องบอกว่าจังสิพี่น้องคะต้องบอกว่าเราลุ้นนะคะว่าเพลงน้องอายสกุณาพรของเราเราพูดกันตลอดว่าเพลงน้องจะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหรือเปล่านะคะแต่เราไม่คาดคิดว่านะคะเหนือความคาดหมายจริงๆว่าเพลงน้องอ๊ะอายจะต้องติดหนึ่งในมาแรงนะคะ แต่แล้วก็ทำได้ค่ะติดหนึ่งในมาแรงจนทำให้บอสนุนะคะถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวย่านุของเราก็คือลุ้นตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่หลายวันค่ะตั้งแต่ก่อนปล่อยเพลงอีก ลุ้นวสันพี่น้องค่ะลุ้นแห้งและแล้วก็ทำให้ย่านุเสียน้ำตาจนได้เสียน้ำตาในที่นี้ก็คือเสียน้ำตาให้กับความปิติความปลื้มใจความอิ่มเอิบใจที่เพลงของหลานสาวนะคะน้องอายสกุณาพรของเรานี่แหละติดหนึ่งในมาแรงเพิ่นบอกว่าเฮ็ดเพลงนะคะเฮ็ดเพลงมานี่บ่เคยคิดเลยว่าบ่เคยมีเพลงใดสิได้ติดมาแรงแต่เพลงน้องอายสกุณาพรของเราติดหนึ่งในมาแรงค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทะยานต่อเนื่องเลยพี่น้องกำลังทะยานต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็รอลุ้นว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งวันเนี่ยจะ หนึ่งล้านวิวหรือไม่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วจะหนึ่งล้านไม่หนึ่งล้านวิว ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับของเรานี่แหละพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องซอยกันค่ะ ช่วยกันปั่นวิวต่อเนื่องต่อไปค่ะ อย่าฟ้าวหยุดค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งจะหกโมงเอง ก่อนนอนกับฟังเฮ็ดอีหยังกับฟังเด้อพี่น้องค่ะ ฟังช่วยๆกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้แต่ง ผู้แต่งก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่เพลงอีหล่าน้อยของเฮาติดหนึ่งในมาแรงแล้วนะคะสำหรับใจเสาะบนเกาะนาคี ซึ่งตอนนี้ก็ทางด้านศิลปินหลายๆท่านในแวดวงนักร้องหมอลำก็ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในเพจของบอสนกพงศกรนะคะ พี่อ๋อมแอมค่ะ และก็ศิลปินหลายๆท่านก็มาแสดงความยินดีกับ น้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็พ่อจ๋าด้วยนะคะ ที่เพลงติดหนึ่งในมาแรงนะคะ ซึ่งเหนือความคาดหมายจริงๆ เราลุ้นแค่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะคะ หนึ่ง วันเนี่ยจะได้ หนึ่ง ล้านวิวหรือเปล่า แต่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องติดหนึ่งในมาแรง แต่ก็ทำได้ที่ติดหนึ่งในมาแรง ซึ่งเหนือความคาดหมายอีหลีพี่น้องครับ เพราะว่าตัวแอดมินลูกทุ่งหมอลำโซเชียลเนี่ยก็นำเสนอแค่ เพราะว่าเฮาลุ้นแค่ว่าอยากให้น้องได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว เฮาก็บ่คิดว่าจะได้ติดหนึ่งในมาแรงหรืออีหยังนะคะ เพราะว่าบ่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยต้องยอมรับอีหลีค่ะ แต่มันติดหนึ่งในมาแรงพี่น้องค่ะ คือแบบก็ต้องบอกว่าเหมือนบอสนุเลย อาการเหมือนบอสนุเลยค่ะ เพราะว่าเราติดตามแล้วก็เรานำเสนอมาโดยตลอด เฮาลุ้นตั้งแต่วันถ่าย เอ็ม วี ตั้งแต่เรารู้ว่าน้องจะปล่อยเพลง แล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราได้พูดมา เราได้ติดตามมา เราได้นำเสนอมาเนาะเฮารู้สึกว่าเฮาตื่นตันแทนน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ตอนนี้ก็ยังทะยานต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอ่าอย่างที่บอกนะคะ อย่างนายเอนเตอร์เทนก็เป็นที่สนใจของสื่อนะคะ สื่อต่างๆในเมืองไทยนะคะ สื่อที่เป็นสากลค่ะ อย่างนายเอนเตอร์เทน อย่างสิเพิ่นก็นำสื่อเป็นสื่อระดับประเทศระดับโลกเลยก็ว่าได้ ใครๆก็รู้จักนายเอนเตอร์เทนเนาะ นั่นแหละพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ได้ลงข่าวน้องอ๊ะอาย แปลว่าอะไรนั่นก็หมายความว่านะคะ หมอลำเสียงวิหก บอสนกพงศกร พ่อจ๋าและก็อีหลาน้อย อ๊ะอายสกุณาพร ถูกจับตามองจากสื่อค่ะ สื่อที่เป็นสากลนะคะ บ่แม่นเฉพาะกลุ่มนะคะ อย่าง อย่างลูกทุ่งหมอลำโซเชียล อย่างเพจต่างๆ หรือว่าในแวดวงลูกทุ่งหมอลำก็เป็นเพจเฉพาะกลุ่มนะคะ แต่ว่าเพจนะคะของนายเอนเตอร์เทน หรือว่าช่องทางของนายเอนเตอร์เทนที่เป็นสื่อทีวี หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นโทรทัศน์นะคะ ทางด้านโทรทัศน์อะไรอย่างนี้ค่ะ เพิ่นเป็นสื่อสากลไหมคะ เพิ่นให้ความสนใจนะคะ ในขณะที่ปล่อยเพลงก็ได้มีการให้ความสนใจ มันก็เลยทำให้เพลงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ถูกจับตามองในขณะนี้เป็นที่สุดนะคะ เพราะว่าติดหนึ่งในมาแรงซะด้วยค่ะพี่น้อง ติดหนึ่งในมาแรงซะด้วยนะคะ คนก็พูดถึงว่า เอ๊ะ คนนี้คือใคร เด็กคนนี้คือใคร บางคนก็ยังไม่รู้จักเนาะ บางคนไม่รู้จักก็อยากทำความรู้จักว่า เอ๊ะ ศิลปินท่านนี้คือใคร อันนี้หมายถึงในวงกว้างนะคะ ในวงที่ไม่รู้จักในแวดวงหมอลำค่ะ เพราะว่าเราเอาไปลงสื่อใหญ่ระดับประเทศระดับโลกจังสิพี่น้องคะ อย่างนายเอนเตอร์เทนเป็นช่องสากลจังสิ คนที่เขาไม่เคยดูหมอลำหรืออะไรเขาก็จะได้ดูจากตรงนี้ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นการ พี อาร์ หรือโปรโมทให้กับหมอลำเสียงวิหก น้องอายสกุณาพร แล้วก็เพลงใจเสาะบนเกาะนาคี ทำให้คนที่ไม่รู้จักเพลงนี้ได้รู้จักเพลงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างเขาได้ลงไว้ดีมากๆเลยว่าเพลงนี้ก็คือผสมผสานดนตรีหลายชิ้น เรียบเรียงออกมาเป็นเพลงหมอลำที่น่าฟัง พร้อมกับรักษามรดกทางวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไว้อย่างลึกซึ้ง โดยเนื้อหาสอดแทรกเรื่องราวของสถานที่ในจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านดุงค่ะ นั่นก็คือเขาเอิ้นบอกว่าเป็นเรื่องราวของพญานาคีพญานาคเนาะ ปู่ย่าพญานาคเนาะคุ้มครอง เป็นเรื่องราวความเชื่อนะคะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นเรื่องราวที่ยายาลูกทุ่งหมอลำโซเชียลนำมาฝากพี่ฝากน้อง ขอแสดงความดีใจอีกครั้งกับน้องอายสกุณาพรที่ติดหนึ่งในมาแรงเลยค่ะ ตอนนี้เรารอลุ้นกันว่า หนึ่ง วันจะหนึ่งล้านวิวหรือไม่นะคะ แฟนคลับแฟนเพลงอย่าฟ้าวหนีอย่าฟ้าวป๋าเฮ็ดอีหยังอยู่กับเปิดฟังวนๆวนๆไปด้วยพี่น้องคะส่งกำลังใจกันให้น้องอายสกุณาพรพ่อจ๋าย่านุนะคะ แล้วก็ทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะคะ ขอให้ซิงเกิลนี้ของอีหลาน้อยของเฮาปังๆค่ะ หนึ่งวัน หนึ่งล้านวิวมาแน่ค่ะอ่ะพี่น้องคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ มาคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ยาย่าขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ